กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับ ทางมารวย Channel นะครับก็ยกตัวอย่างเหรียญมา สองชนิดครับซึ่งเป็นเหรียญที่กำลัง มีราคาที่ประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่ม มองหากันเก็บสะสมไว้นะครับเผื่ออีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับราคาเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับราคาค่อนข้างจะดิกระโดดขึ้นสูง นะครับเนื่องจากว่าสาเหตุหลักๆก็คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับทำให้ อีก ไม่นานนะครับราคาก็อาจจะสูงขึ้น จากราคาปกติอีกหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่อง มารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับทราบข้อมูลและรับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสาม นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีอายุการใช้งานค่อนข้างจะ ยาวนานนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่ อายุแตะหลักสามสิบปีมาแล้วนะครับแต่สภาพของเหรียญนะครับก็ยัง คงสวยงามนะครับตามแบบฉบับของ เหรียญห้าบาทนะครับชนิดแบบ หนากันเลยทีเดียวนะครับ เราก็มารับชมข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์นะครับชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับชิดขอบเหรียญนี้ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ เราก็มาดูกันที่ด้านนอกนะครับขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะเป็น ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนั่นเองนะครับ ขออภัยครับกล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะครับ เอาละครับสูบนับส่วนที่พี่ๆน้องเห็นเป็นสีขาวและสีคล้ำๆนี่ครับก็คือ เป็นส่วนผสมนะครับระหว่างเนื้อ ทองแดงนะครับกับเนื้อนิกเกิลนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังนะครับก็ ตรงกลางเหรียญนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและก็ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สามสิบแปดล้านนะครับ ห้าพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี้นะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็สองนะครับ เหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้มีการเรียกเก็บคืนไปแล้วนะครับเป็นจำนวนมากนะครับจึง และที่ข้อสามนะครับที่สำคัญครับมีการพูดคุยกันไว้นะครับว่าราคาเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับ ภายในไม่กี่ปีข้างหน้านี้เนื่องจากว่า มีการเรียกเก็บคืนเหรียญเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิต เป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้ครับณปัจจุบันนี้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกัน เหรียญห้าบาทอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับจึง อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับในส่วนนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกัน ฉะนั้นเราก็ไปดูข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนะครับก็ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้ากรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ ตัวเลขบอกราคา นั่นก็คือ เลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญห้าบาทนะครับ รุ่น ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นี้นะครับ ก็ มียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าอนาคตข้างหน้านะครับ อีกไม่กี่ปีนะครับ ราคา เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ ราคาพุ่งสูงขึ้นกว่าปัจจุบัน ที่เป็นอยู่อีกหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง อยากจะแนะนำให้สะสมไว้เนื่องจากว่าบางคนก็อาจจะ เก็บเพราะอยากจะให้ลูกให้หลานได้ดูในภายภาคหน้านะครับ ส่วน บางคนก็อาจจะเก็บไว้เพื่อเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ เราก็ ไม่ว่ากันนะครับ เราคนเราก็ มีจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของใครแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หกสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แล้วก็นี่คือราคาปัจจุบันของเหรียญ ห้า บาทนะครับ ของ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นี้นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ซึ่ง เป็น เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึง มารับทราบข้อมูลกันเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับด้านบนนะครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบซึ่งอักษรเบลนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่เก้าล้านนะครับ สามแสน หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสม มือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะตอนนี้เลยนะครับเนื่องจาก ว่าอย่างที่แจ้งไปนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีข่าวออกมาครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ราคาอาจจะสูงขึ้นอีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ ก็สาเหตุมาจากว่ามีการเรียกเก็บคืนไปแล้วนั่นเองเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่า ข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ